เมรีฟาร์มสวัสดีค่ะ คู่เล็กๆนะคะ คู่เล็กๆนะคะ คู่นี้เมย์เปิดให้ 34,500 บาท 34,500 บาท ตัวผู้ 2 ตัวเลย ตัวผู้ 2 ตัวนะคะ 34,500 บาท คู่นี้นะคะ คู่นี้ 34,500 บาท ค่าขนส่งกิโลละ 6 บาทนะคะ ค่าขนส่งกิโลเมตรละ 6 บาทนะคะ คุณพี่จ๋า ให้ 2 ตัวไปเลย ตัวผู้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวเหลืองๆนี่สวยนะ เมย์บอกไว้เลยตัวเหลืองๆนี่สวยมาก ตัวนี้ก็น่ารักกินหญ้ากินฟางเก่งกินอาหารเก่งแล้วจ้า คู่ละ 34,500 คู่ละ 34,500 จ้า ใครสนใจชุดนี้นะคะ รีบโทรมาได้เลย 0832690169 เมรีฟาร์มพร้อมให้บริการทุกท่าน มีรถขนส่งนะคะ ส่งค่าส่งกิโลเมตรละ 6 บาท เมย์อยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี วัดระยะทางกันได้เลยจ้า100 กิโลเมตรห่างจากบ้านแม่ค้าก็คือค่าขนส่ง 600 บาทนะคะ ค่าขนส่งเมไม่ได้แพงขนาดนั้น ไม่ได้แพงอย่างที่คิดคุณลูกค้าขา ลูกควายชุดนี้อายุอยู่ที่ 3 เดือนกับ 4 เดือน 3 เดือนกับ 4 เดือนนะคะ ใครสนใจชุดนี้รีบโทรมาเลย 34,000 บาท ค่าขนส่งกิโลเมตรละ 6 บาท แม่ค้าอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี วัดระยะทางได้เลยจ้า